เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับคราวนี้เรามาดูเกมมือถือ Stormborne กันบ้างนะฮะอ่านผิดขออภัยนะครับก็จริงๆมาได้น่าจะเดือน 2 เดือนแล้วมั้งนะฮะโหลดไว้ในเครื่องนานแล้วครับเพิ่งมีโอกาสได้รีวิวนะฮะอ่ะเราเข้ามาดูในเกมกันเลยนะฮะว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะฮะก็เห็นเนาะเป็น Gladiator นะฮะก็นี่เดินอย่างนี้นะครับก็ มันจะมีเมนูอยู่ด้านล่างนะฮะก็สังเกตระบบเกมนี้ก็ มีพอสมควรเลยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมจะนำเสนอระบบหลักของเกมก่อนคือเรื่องของการต่อสู้นะครับกด start ได้เลย นะครับมันจะเป็นการต่อสู้แบบเป็นชั้นๆเห็นไหมเนี่ยผมเล่นมาถึงชั้น 7 แล้วนะครับก็เราสามารถที่จะหมุนมุมมองอะไรได้อิสระครับเดินหาของอะไรอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะมีชั้นชั้นชั้นไปนะครับนะก็เราต้องวิ่งไปหาธงเป็นหลัก ธงสีเขียวเนาะ นั่นแหละนะครับแล้วก็จะมี dungeon ขึ้นมาให้เลือกครับก็เกมนี้สามารถ เลือก buff ได้ด้วยโดยใช้เงินจำนวนหนึ่งนะครับก็มี buff เพิ่มโจมตีเพิ่ม HP 50% แล้วก็มีฟื้นเลือดทุกครั้งหลังจากการต่อสู้เสร็จนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกครับว่าจะเล่นแบบ hard หรือ normal นะครับอย่างผมคงต้อง normal นะฮะ <laughs> normal นะวิธีการเล่นเกมนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ hardcore นิดนึงแล้วก็ต้องสายตาต้องเร็วครับเพราะเราจะสู้ตัวตัวกับศัตรูและต้องคอยป้องกันให้ถูกทางด้วย นะว่าศัตรูมันโจมตีมาทางไหนอันนั้นเจอศัตรูแล้วเนี่ยผมเก็บของก่อน นะมีของอะไรให้เก็บอีกบ้างครับ นั่นแหละเดินเก็บของนะมีของกล่องให้เก็บ4กล่องนะ เอาละสู้นะครับ เราก็โจมตีได้นะครับแล้วก็เวลาศัตรูโจมตีเราต้องกันให้ถูกเห็นไหมครับมันจะมีให้กันบนซ้ายขวาต้องกันให้ถูกนะครับนั่นแหละถ้ากันไม่ถูกก็เลือดจะลดเยอะนะฮะเนี่ย กันให้ถูกแล้วก็เวลาทุกครั้งที่กันนะครับให้รีบกดโจมตีเราจะสวนนะครับ จะทำให้เราโจมตีต่อกันได้2ครั้งแต่ถ้าเกิดเราไม่กดมันก็จะโจมตีคืนได้แค่ครั้งเดียว เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะรีบสวนแล้วเราก็ฟันใหม่ชิ่งเห็นไหมครับ ด้านขวาก็จะเห็นว่ามี skill ด้วยใช่ไหมมีอีก2 skill นะครับเดี๋ยวค่อยใช้ให้ดูนะฮะโจมตีคือหลักๆตัวนี้ นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าเลือดเราลดมาเกือบครึ่งหลอดเลยนะครับเล่นไม่ดีครับกันไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็น stamina นะครับได้ทุกครั้งจากการต่อสู้นั่นแหละป้องกันได้อะไรได้ก็หลอดนี้จะขึ้นนะครับ ทุกๆชั้นจะมีการสู้ประมาณ 3-4 ตัวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชั้นนะเจอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูครับ skill นี้โอเคครับเวลาศัตรูโจมตีมากดนะมันจะเป็นการกลิ้งหลบแล้วก็โจมตีสวนนะครับทำให้เราไม่เสียเลือด กันเฮ้ย เอาใหม่ครับกันไม่ได้นะครับ เฮ้ยเลือดผมจะหมดแล้ว เฮ้ยต้องกลิ้งหลบนะฮะ เฮ้ย เพราะว่าผมจะตายแล้วครับผม ตาย เลือดผมเหลือ15ป้องกันไม่ได้นะครับกาดแตกตายเลย นะอันนี้ก็ภาวนาให้ลุ้นว่า ผมจะขึ้นชั้นต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวนะธงอยู่ไหนอ้าวจริงๆผมไม่ต้องสู้ก็ได้นะว่ะอ๋อธงยังไม่ขึ้นถ้ายังไม่สู้ธงยังไม่ขึ้นนะฮะ เก็บของกันต่อไปนะฮะครบหีบครบแล้วงี้ไม่ต้องหาของแล้วนะครับเดินหาธงสีเขียวได้เลยจนกว่าจะเจอธงสีแดงถ้าเจอธงสีแดงก็คือจะเป็น ผ่านชั้นนะครับ นี่ไงเจอธงสีแดงโชคดีครับก็คือมีศัตรูแค่2ตัวโอเคผ่านชั้นละ <laughs> โอ้ยเกือบตายครับผมอ่ะเราได้2ดาวครับอ่ะแล้วดาวเกมนี้มาจากไหนนะครับมาจากการผ่านด่าน normal ผ่านด่าน hard แล้วก็ใช้เวลาในการเคลียร์ dungeon เนี่ยน้อยกว่า60วินาทีซึ่งจะเป็นแบบนี้ทุกชั้นนะครับทุกชั้นนะฮะแล้วก็รางวัลนะครับเราได้ตามนี้นะฮะแล้วก็เกมนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นเกมฟรีเนาะเขาก็จะมีให้เราดูโฆษณาเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติมถ้าใครเล่นเกมนี้จริงจังแนะนำให้กดดูครับเพราะว่ามันให้ของแทบจะ2เท่าเลยก็กดดูโฆษณาไปนะครับก็เสียเวลา โฆษณาละประมาณครึ่งนาทีก็จะได้รับของมากกว่าเดิมนะครับ กด confirm ได้เลยนะฮะ เนี่ยแหละก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับโอเคถึงชั้น8แล้วครับเดี๋ยวผมเล่นต่อให้ดูอีกสักชั้นหนึ่งนะครับชั้นนี้ก็เหมือนเดิมครับเล่น normal ครับ buff ไม่กดนะฮะ ยังไม่ได้ใช้อีกท่าหนึ่งให้ดูครับอีกท่าหนึ่งเป็นท่าไม้ตายนะฮะ เดี๋ยวหาของด้วยนะครับ1ก้อนละ1ก้อนละ1กล่อง1กล่องมาคราวนี้จะกันให้ได้เลยทีเดียวมาโจมตี เออชึบเนี่ยรีบเห็นนะครับ ต้องรีบโจมตีสวนนะฮะ เออชึบเฮ้ยอันนี้โจมตีสวนไม่ทันนะฮะก็จะสร้าง damage ได้แค่ครั้งเดียวกดกันรอไว้ได้เลยนะครับแล้วพอเรากันปุ๊บรีบกดโจมตีซ้ำนะครับจะได้ เฮ้ย กันไม่ติดเซ็งจริงๆนะฮะ เอ้ย ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ตีอีกทีนึงตายซะไม่ตายโหเวรกรรมการเก่าผมพลาดไปนิดนึงครับเลือดมันเหลือ3นะฮะเสียเลือดโดยใช่เหตุเลยครับ เนี่ยแหละเกมเนี้ยต้องการจังหวะดีๆการจังหวะไม่ดีก็เนี่ยครับเสียเลือดเยอะ บางทีก็กดกันไม่ติดด้วยนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เอาละมา อีกตัวหนึ่ง ขอโจมตีก่อนเลยสร้างความเสียหายก่อนมาขวา เดี๋ยวใช้ ulti ให้ดูนะฮะนี่ ulti ใช้ในยี่3เป็นการชาร์จโจมตีรุนแรงทำให้ศัตรูชะงักด้วยนะครับ เฮ้ยผมกดไม่ติดเลยนะเนี่ย เซ็งมากเลย เนี่ยกันได้แล้วนะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับกันไม่ค่อยติดเลย เนี่ยกันไม่ได้อีกแล้วผมต้องกด2ครั้ง โอ้โหผมจะตายแล้วเนี่ยอีกทีนึงแลกกันไป เลือดเหลือ13เองแล้วครับกันไม่ได้อีกแล้วครับคือผมอะกดกันได้นะแต่มันไม่ติดไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะกดกันแล้วมันไม่ยอมกันนะอาจจะต้องกด2ครั้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเพื่อที่จะให้มันกันได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอเคกล่องครบ4แล้วถ้าเจอศัตรูอีกตัวผมต้องกิ้งหลบอย่างเดียวนะฮะ มีศัตรูไหมไม่มีแล้วครับโอ้โหโชคดีอีกแล้วครับ <laughs> โชคดีอีกแล้ว นะครับเนี่ยแหละครับโอเคนะพอเข้าใจการเล่นแล้วนะฮะก็เนี่ยแหละครับก็เน้นเรื่องของการหลบหลีกอีกสักชั้นหนึ่งครับก็ เป็นการสาธิตนะฮะให้ดูอีกชั้นหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงครับรอบนี้สังเกตผมดวงดีนะฮะก็เลือดเหลือนิดเดียวแต่ก็ยังสามารถที่จะ ผ่านต่อไปได้ครับนี่ไงฟึบกันได้ครับผม เฮ้ยกดบนโอ้ทำกันไม่ได้อีกเหรอวะ อ่ะปึ๊บกันได้นะฮะกดกันรอไว้เลยครับ แต่ว่าผมกดโจมตีสวนออกไปไม่ทันนะฮะต้องรีบกดโจมตีเนี่ยต้องรีบกดโจมตีนะฮะจะได้โจมตีสวนเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วจะได้โจมตีได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่ไงฟึบฟึบเห็นไหมครับเนี่ยก็คือต้องกดโจมตีรัวๆหลังจากที่กันได้นะครับ มาสินี่กิ้งหลบเยี่ย ฟันอีกทีนึงเรียบร้อย ออกแนว hardcore ครับสมาธิล้วนๆครับใครนิ่งกว่าคนนั้นชนะไปครับใครลนก็แพ้ไป นะมีกล่องให้เก็บไหมเนี่ย มันเหมือนมันจะลงไปได้ป่ะนะ ลงไม่ได้เนาะกล่องนั้นเก็บไปแล้วนะฮะ โอเคไปกันต่อไปกันต่อกล่องที่2ครับ ศัตรูมีไหมศัตรูไม่มีครับรอบนี้ง่ายๆ ศัตรูตัวต่อมาครับเกรดสีน้ำเงินเราเยอะแล้วครับเราก็เล่นชิวๆ ชึบชึบนี่แน่ นี่แน่ ชึบกันไม่ทันไม่เป็นไรอันติไป เฮือ300ครับผม มาดิกันรอเลยชึงชิงชิงฟันไปอีกทีนึง กันโอ้โหไม่กันวะ โดนมันตี300เลยนะฮะเนี่ยยิ่งไปชั้นสูง monster ไม่ใช่ monster ศัตรูยิ่งเก่งนะฮะ เหลือกล่องเดียวโอเคไม่รู้เจอศัตรูอีกตัวป่ะนะถ้าเจอศัตรูอีกตัวผมโดนโจมตีครั้งเดียวตายเลยนะครับต้องกันให้ได้ มีศัตรูไหม ก่อนนะฮะ ไม่มีครับโชคดีไปนะฮะโอเค ผ่าน3ชั้นอย่างดวงทั้งนั้นเลยนะฮะโอเคแต่ว่า dungeon นี้จบหลัง60วินะฮะก็เลยอาจจะ ได้แค่ดาวเดียวนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบอื่นกันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้นะเป็นสตาร์ทนะครับก็คือไปลุย dungeon นะครับเอาซ้ายไปขวาดีกว่าเนาะ ซ้ายนะครับ character นะครับจะเห็นว่าตัวละครเราเนี่ยจะมีเรื่องของการใส่อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะซึ่งมันใส่ให้เราอยู่แล้วนะครับถ้ามีเครื่องหมายบวกแสดงว่าเราสามารถอัปเกรดได้กดเข้าไปดูนะครับมันจะมีการอัปเกรด3อย่างอันแรก level up นะครับ level up เนี่ยได้จากการเก็บเศษพวกนี้ก็ได้จากการเปิดหีบนั่นแหละครับการลุยใน dungeon นะนั่นแหละสะสมครบก็ใช้เงินจำนวนหนึ่งนะครับก็สามารถอัปเกรดได้ นี่คือการ level up นะครับ ทุกครั้งที่เราอัพ level up เจ้าพวกอุปกรณ์เนี่ยทำให้เลเวลตัวละครอัพขึ้นด้วยนะครับ นี่คืออันแรกนะครับ level up ต่อมาอัปเกรดนะฮะ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มเกรดนั่นเองนะเราก็ต้องหาของตามที่กำหนด ซึ่งผมเล่นมาเนี่ย10ชั้นแล้วผมยังไม่เคยได้เลยนะฮะ อาจจะต้องเล่นไปสูงกว่านี้ มันจะทำให้อุปกรณ์เลเวลใช้คำว่าอะไร rank อะ rank อะสูงขึ้นนะฮะ และสุดท้าย enhance นะครับ อันนี้สำหรับอภิสิทธิ์ชนคนเติมเงินครับผม <laughs> นะก็สามารถเพิ่มนะฮะระดับความแข็งแกร่งของอุปกรณ์ได้อีกรูปแบบหนึ่งโดยต้องใช้หินผลึกอันนี้และใช้เงิน cash นั่นแหละครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็น 3 รูปแบบการอัปเกรดนะครับ เนี่ยก็ลองดูแล้วกันอัปเกรดอันไหนได้ก็มาอัปเกรดนะครับ คือเราสายฟรีเราได้แต่ level up ไง level up ไปนะฮะ นี่มีรองเท้ารองเท้า level up ได้โอเคครับ ตอนนี้เลเวลผม 16 แล้วเห็นไหม ก็นั่นแหละครับ ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับตราบใดที่มีตังค์แล้วก็มีของนะครับ โอเค ability นะฮะ อันนี้เล่นมา 10 ชั้นยังไม่เปิดเหมือนกันนะฮะ ก็จะมีความสามารถต่างๆ มากมายนะฮะ แต่ผมมีของที่ไว้ใช้ในการเรียน skill แล้วนะ เนี่ย ของชิ้นเนี้ย ability level item อันเนี้ยไว้ใช้ในการเรียน skill ครับ แต่ตอนนี้ยังเรียนไม่ได้ ไม่มั่นใจว่าผมยังเล่นไปไม่ถึงชั้นที่กำหนด หรือระบบมันยังไม่เปิดนะฮะ ก็นั่นแหละก็คือ skill โคตรเยอะเลยนะครับ ลองมาอ่านแล้วลองมาแปลกันดูนะฮะ ลองมาแปลกันดูนะฮะ นี่แหละ inventory ก็กระเป๋าครับ ก็คือดูได้ว่าตอนนี้เรามีของอะไรบ้างเท่านั้นเองนะครับ shop ก็ร้านค้าครับ ก็มีแค่เรื่องของการซื้อเงินเพชรนะครับ ก็ต้องเติมบัตรนะ แล้วก็มีเรื่องของการเปิดกล่องนะฮะ ก็จะมีเนี่ยครับ wooden box นะฮะ เกมนี้เวลาเปิดกระป๋องเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับ อันแรกเป็น แบบธรรมดาใช้ energy ในการเปิดถ้าเกิดว่าเราลง dungeon ไม่ไหวแล้วนะครับ อันนี้คือ energy ที่ใช้ในการลง dungeon นะฮะ ถ้าเกิดเฮ้ยลงไม่ไหวแล้วของไม่พอจริงๆเนี่ยสละ energy ครับมาเปิดกล่อง นี่น่าจะเป็นเกมแรกเลยนะเนี่ยที่เอา energy ที่ใช้ลง dungeon มาเปิดมาแลกเป็นเปิดกล่องกาจะปองอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีใช้เงิน cash ด้วยนะครับ แล้วก็มีใช้กุญแจด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวก ability นี่ไง ability ต้องใช้เงิน cash หรอกเหรอนี่ oh my god นะฮะก็ณตอนนี้นะครับยังไม่มีวิธีการเรียนครับเพิ่งมาเห็นสดๆเลยว่าต้องเติมเงินครับแหมอย่างนี้ ดีนะไม่มีสู้กับคนอื่น ถ้ามีสู้คนอื่นนี่จะสู้พวกอัศวิน A cat ได้ยังไง ใช่ไหมมหาเวททูมันนี่อัศวิน A cat เราสู้ไม่ได้แน่ๆนะครับ แต่ว่าไม่มีเนาะสู้กับคนอื่นนะครับ ต่อมาโทเค็นนะฮะอันนี้ก็คือการเติม energy นั่นเองนะฮะสามารถดูโฆษณาเพื่อเติม5โทเค็นได้หรือเติมเงิน cash นะครับได้ แล้วก็มีการเอาเงินนะครับเงิน cash นะครับไปแลกเป็นเงินในเกมนะครับเป็นทองในเกมนั่นเองนะฮะซึ่งทองนี่ก็ไว้ใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเอง ส่วนนี้ก็คือเหมือนกันนะดูโฆษณาเพื่อรับทองฟรี ส่วนอันสุดท้าย gem นะฮะก็ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเติมเพื่อเติมเงินจริง ๆ เพื่อซื้อเงิน cash นั่นเองนะฮะเป็นเพชรนะครับ ก็ก่อนที่จะแวะมาดูอันนี้ครับแนะนำดูแพ็กเกจก่อนว่าอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับผมว่า ลองดูก็แล้วกันนะลองดูใครจะเติมเงินเกมนี้จริงๆนะฮะก็ลองดูก็แล้วกัน โอเคนะฮะร้านค้ามีเท่านี้ต่อมา mission ครับก็คือเป็น achievement นั่นเองนะฮะก็มีอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เราได้เงิน cash ฟรีคือการทำภารกิจประจำวันให้ครบนะครับก็คือพยายามทำให้ครบเลยแล้วมันจะ ยังไงล่ะ เดี๋ยวแปลให้คร่าวๆก็แล้วกันนะครับอันเนี้ย อ๋อเดี๋ยวอันนี้คือได้จากการเติมเงิน cash ครับมันมี2แพ็กเกจนะครับก็คือเนี่ยแพ็กเกจ weekly ก็คือ50 gem นะครับได้50เงิน cash 7วันติดกันนะครับแล้วก็ได้300เงิน cash ทันทีส่วนอันนี้ได้10 gem เว้นเวลา30วันนะครับแล้วก็ได้30 gem ทันทีนะเพราะนั้น mission 2อันแรกก็คือการเติมเงิน cash นะครับ นะต่อมาอันนี้นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นพวก Energy ก็ login ปุ๊บตามเวลาเนี่ยครับเนี่ย8โมงถึงเที่ยงอะไรเงี้ยตามเวลาก็รับ Energy ไปทุกๆครั้งครั้งละ15แล้วก็มีการดูโฆษณาครบ15ครั้งครับได้เงิน cash 11เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นต่อวันเนี่ยแล้วก็ดูโฆษณาไปเรื่อยๆนะครับดูโฆษณาเพื่อให้ได้ของเยอะขึ้นนู่นนั่นนี่นั่นแหละครับทุกครั้งที่จบ dungeon ก็ดูไปพอครบ15ครั้งปุ๊บเราจะได้เงิน cash 11ทันที แล้วก็มีอะไรอีกนะครับเพิ่มเลเวลของ character 5ครั้งนะฮะก็คือได้จากการอัปเกรดอุปกรณ์ใช่ไหมเลเวลขึ้น5ครั้งก็ได้แล้วนะครับอันนี้ complete Ludus area อันนี้ก็คือเป็นลุย dungeon นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มเลเวลอุปกรณ์นะครับส่วนนี้คือเพิ่ม ability level แต่ว่าวันนี้ไม่น่าจะทำได้เพราะว่าต้องมีเงิน cash ก่อนไปซื้อ ability ก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ไอ item อัปเกรด ability เข้าไปนะครับถึงจะผ่าน quest นี้ได้ Reborn อันนี้ไม่รู้จริงๆฮะมีระบบการจุติด้วยเพิ่งเห็นนะครับ มีอะไรอีกโอเคคืออันนี้คือเปิดกระป๋องนะฮะเปิดกระป๋องแบบเหล็กกับแบบ golden นะครับส่วนอันล่างก็คือถ้าเกิดเราผ่านครบ5 quest ก็จะได้รับเงิน cash 6นะครับผ่านครบ8 quest จะได้รับเงิน cash 7สรุปคือถ้าเกิดเราเล่นกันจริงๆเนี่ยมันจะแถมเงิน cash 13 กับ เนี่ยครับ24เงิน cash ต่อวันนี่คือสายฟรีท่านมีโควต้าเท่านี้นะครับ แล้วนอกจาก Daily Mission นะยังมี Weekly Mission ด้วยนะฮะก็ลองมาแปลๆกันดูแล้วกันนะส่วนใหญ่ก็คือไปทำ Daily Mission ให้มันเยอะๆให้มันผ่านเยอะๆนั่นแหละนะครับแล้วก็อันต่อมาเป็น Achievement นะฮะอันนี้คือเล่นๆไปเดี๋ยวก็ผ่านนะฮะเป็นนั่นแหละครับก็เล่นๆไปเดี๋ยวก็ผ่านโอ้ผมได้แล้วนี่ป้องกันการโจมตีจากศัตรู100 ครั้งนะฮะได้รับเพชรมา10ครับเดี๋ยวไปซื้อ ability ได้ไหม เดี๋ยวนะ shop Chest ซื้อไม่ได้ครับผมขั้นต่ำ50 cash ครับโอ้โห50 cash นะฮะอยากจะร้องไห้นะฮะโอเคนะครับนี่คือภารกิจนั่นเองนะครับต่อมา ranking ฮะก็คือแค่ ranking ไม่ต้องอธิบายเนาะก็คือดูว่ายุทธภพนี้ใครเป็นที่1เท่านั้นเองนะฮะแล้วต่อมาเป็น checkpoint ครับอันนี้ก็คือ เนื่องจากเกมนี้มันจะเป็นลุย dungeon ขึ้นไปทีละชั้นใช่ไหมครับ ถ้าอยากจะย้อนกลับไปเล่นชั้นก่อนหน้าก็ต้องเข้ามาที่ checkpoint นะเนี่ยกดที่ District 1 นะครับเนี่ยมันก็จะมีเห็นนะครับว่าเราจะสามารถย้อนกลับไปเล่น ชั้นต่ำกว่าที่เราเคยอยู่ได้ ก็ต้องเข้ามาที่นี่นะครับ แล้วเมื่อสะสมดาวครบน่าจะเห็นแล้วนะครับ ว่าเราสามารถรับเงิน cash ได้ฟรีด้วย เพราะฉะนั้นสายฟรีก็อยู่ได้ครับก็อยู่ได้แต่ต้องขยันเล่นเท่านั้นเอง นะครับโอเคก็มีเท่านี้นะฮะสำหรับระบบของเกมนะสตาร์ทนี่ก็คือไปลุย dungeon นะครับอื่นๆมีอะไรอีกนะครับ ก็มีแค่ option อยู่ด้านขวาบนนะฮะใครที่มี item code นะครับมาเติมตรงนี้ได้ครับคูปอง นะครับไม่มีเรื่องของการเปลี่ยนภาษาอะไรทั้งสิ้นนะฮะมีแต่ภาษาเกาหลีกับอังกฤษแค่นั้นเองนะครับ ภาษาอื่นยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะฮะชื่อเกมอะไรนะ เอามันอ่านว่าอะไรนะ Stormborne เหรอ Stormborne เออ นั่นแหละก็ขออนุญาตรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ คือเหมาะกับคนที่ชอบแนว hardcore จริงๆ จังหวะต้องดีนะฮะกลิ่นต้องได้นะก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันกับผมนาย Shorty Bluejova นะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ มีอะไรผิดพลาดขอโทษด้วยนะฮะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ